มาถึงอีกด้านในเรื่องของการเมืองครับ นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชน ให้สัมภาษณ์ถึงหน้าตาของคณะรัฐมนตรีที่มีนายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และบทบาทของพรรคในการตรวจสอบว่า บทบาทของพรรคประชาชนทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน โดยเวทีแรกในการตรวจสอบก็คืออภิปรายการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโดยมีการตั้งทีมและเตรียมผู้อภิปรายในระดับหนึ่งแล้ว แบ่งเป็นสี่หมวดหมู่ได้แก่หนึ่ง การตรวจสอบและติดตามการรักษาสัญญาตามเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ และตรวจสอบกรอบเวลาการทำงานของรัฐบาลตามเงื่อนไข สี่ เดือน รวมถึงรายละเอียดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สอง เดินหน้าตรวจสอบประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย ทั้งกรณีฮั้วสวและที่ดินเขากระโดง ซึ่งขณะนี้มีทีมที่ถูกตั้งขึ้นมานำโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ได้รวบรวมข้อมูลและเตรียมอภิปรายในเรื่องดังกล่าว สาม ตรวจสอบนโยบายเฉพาะหน้าที่คิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะผลักดัน ทำให้คุณภาพชีวิตและปากท้องของประชาชนนั้นดีขึ้น ทั้งเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างโครงการคนละครึ่งที่มีการแย้มออกมา ว่าจะมีเงื่อนไขอย่างไรที่จะสามารถเพิ่มการบริโภคได้จริง ไม่ใช่เป็นการย้ายการบริโภค จากร้านค้าที่อยู่นอกโครงการมาอยู่ในโครงการเท่านั้น รวมไปถึงการป้องกันไม่ให้มีการใช้งบประมาณปี หกเก้า เพื่อสร้างคะแนนนิยมทางการเมืองหรือตนเองที่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและประชาชน สี่ ตรวจสอบความเหมาะสมของรายชื่อครม.ที่ประกาศมา และเมื่อดูจากรายชื่อแล้วก็เป็นไปตามโผ ซึ่งมีทั้งรายชื่อใหม่ที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนเช่นกรณีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นอดีตตำรวจในจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ในทีมหรือภายใต้การบังคับบัญชาของอดีตตำรวจท่านหนึ่งที่เป็นสวอยู่ และถูกตั้งคำถามคดีฮั้วสวอยู่และมีหลายรายชื่อที่เป็นชื่อเดิม เป็นรัฐมนตรีตั้งแต่สมัยนายเศรษฐาทวีสินและนางสาวแพทองธารชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ ยังคงตั้งคำถามถึงความเหมาะสมเรื่องของคุณสมบัติและศักยภาพในการทำงาน ส่วนจะมีการตรวจสอบเรื่องกัญชาหรือไม่นายพริษฐ์ก็กล่าวว่าเป็นเรื่องในหมวดหมู่ที่สองที่สังคมตั้งข้อคอรหานอกจากเรื่องเขากระโดงกับฮั้วสวแล้ว ก็คงมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่สังคมตั้งคำถามถึงท่าทีของพรรคภูมิใจไทยเช่นกัน ทั้งจุดยืนเรื่องนโยบายกัญชาและคดีการเมือง ซึ่งภายหลังจากนายอนุทินเป็นนายกหลายคนมีความกังวล เพราะว่าจะเห็นว่ามีประชาชนหรือว่านักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้รับการประกันตัวรวมถึงการดำเนินคดีและจำคุกที่มีโทษสูง สิบถึงยี่สิบ ปี เป็นหลายประเด็นที่ต้องจับตาดูว่าท่าทีของรัฐบาลใหม่นั้นจะเป็นเช่นไร ขณะที่การให้คะแนนครม.ชุดใหม่นายพริษฐ์ก็กล่าวว่าตนเจอคำถามนี้ในฐานะสสฝ่ายค้านตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายเศรษฐาและนางสาวแพทองธารจึงขอใช้มาตรฐานเดิม คือไม่ให้ตัวเลข เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคนที่ให้ตัวเลขได้ดีที่สุดก็คือประชาชน พร้อมย้ำว่าต้องตรวจสอบนโยบายในระยะเวลา สี่ เดือนว่าจะมีนโยบายแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ตรงจุดหรือไม่ และมีหลายรายชื่อที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมอยู่ และหากเป็นรายชื่อของบุคคลเหล่านั้นก็จะให้คะแนนเท่ากัน ประชาชนคิดว่าควรจะให้คะแนนแบบไหนในสมัยก่อน เวลานี้ก็น่าจะเป็นคะแนนที่พอๆกัน พร้อมกันนี้ นายพริษฐ์กล่าวว่ายืนยันว่าพรรคประชาชนยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือตรวจสอบรัฐบาลก่อนหน้าอย่างไร ก็จะตรวจสอบรัฐบาลนายอนุทินแบบนั้นเช่นกัน และคิดว่าให้การกระทำในช่วงสี่เดือนข้างหน้าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความจริงใจของพรรคประชาชน และนายพริษฐ์ได้ยังกล่าวว่าพรรคไม่ได้อุ้มพรรคภูมิใจไทยซึ่งพรรคประชาชนเนี่ยยังคงทำงานฝ่ายค้านเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือครม.ของนายอนุทินเนี่ยมีเสียงในสภาน้อยกว่าครม.ชุดก่อน ดังนั้นฝ่ายค้านแม้จะมีความเห็นต่างในบางประเด็น แต่ว่ามีจุดร่วมในการตรวจสอบรัฐบาล ก็จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบรัฐบาลนายอนุทิน และขอเชิญชวนพรรคเพื่อไทยร่วมเป็นฝ่ายค้านในการตรวจสอบรัฐบาล สามารถทำหน้าที่ตนเองในการรักษาเอกภาพสส ก็จะไม่กังวลในเรื่องของการเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากตามที่หลายฝ่ายกังวล เพราะว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนมีสสรวมกัน สองร้อยแปดสิบ เสียง และอีก สิบ เสียงจากพรรคประชาชาติ ขณะที่รัฐบาลมีเสียงรวมกันไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ เสียง ขณะที่มีการยื่นองค์กรอิสระเพื่อตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติ นายพริษฐ์ก็กล่าวว่าพรรคมีจุดยืนในการตรวจสอบรัฐบาล รวมถึงการยื่นองค์กรอิสระให้ตรวจสอบ หากมีการกระทำใดที่เป็นการทุจริต สามารถใช้มาตรการทางกฎหมายทั้งกลไกขององค์กรอิสระนะครับ อย่าง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เช่น กรณีการตรวจสอบของนายศักดิ์สยามชิดชอบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายก หรือกรณีการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณของสภาของนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน อดีตรองประธานสภาคนที่หนึ่ง แต่ที่แตกต่างก็คือมาตรฐานทางจริยธรรม เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างนิยามไม่เหมือนกัน และอาจจะนำไปสู่การใช้ดุลยพินิจตามอำเภอใจได้ ยืนยันจุดเดิมใน การตรวจสอบทุกรัฐบาลไม่ว่าหน้าตานายกหรือครม.จะเป็นเช่นไรก็ตามนะครับ